สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายสู่ผู้สู่คน ปอครับผมครับ บ่าวเท้า <laughs> บ่แมน บ่าวจิตครับมื้อนี้ สิมากินจุครับพี่น้องครับไปได้เนี่ยมางามงาม งามกว่านางสาวไทยกว่าป่านเนี่ยก็เลย อดรนทนบ่ไหวก็เลยจัดซะครับพี่น้องครับนะ แซ่บๆน้องกันมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ ที่21 22แล้ว บ่ได้มาหลายนะพี่น้องในเครื่องโลกินคนเดียว นี่ ก็ได้ดีมาอีกขวดหนึ่ง พรสวรรค์น้องพรสวรรค์ครับ หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องก็จะได้กินเนี่ยมัน กันบ่มีข้าวเหนียวก็บ่ได้กินหรอก เนื้อโคราช100 250 บาทก็กินอยู่ตัว นี่ โอ้ย
เสียดาย
ล้างให้พ่อหน่อยไป นี่เนี่ยงามพี่น้อง เนี่ยสันเนี่ยขาหลัง นี่ก็ต้องอีกคนแก้วเอาแก้วก็มี ข้าวคั่วพริกผลพริกผง พริกป่นเท่านี้ล่ะ ขวดเก่าขวดใหม่อยู่นี่
ผักเอาไหมเนี่ยผัก ไม่รู้อะไร
เอาไป
บุที่จริงอะมีอัน เพียต้มใส่ในขี้คักพวกนี้อยู่
เอาเหรอ
โน่ พ่อลืมชู
บ่ลืมดอกคุณ
โอ้ไหนโอ้อยู่พี่อยู่นี่ พออยู่ถึงตังตู้เย็นมันไปได้ยังไงวะงงเลยวะ
เห็นอยู่วางบอกลืมอีกแล้วก่อน
โอ้ ขอหอมต้นหอมหน่อย
หอมแดงให้พอจ้ะ
หอมแดงด้วย นี่ข้าวเหนียวนอนพี่น้องเขาไหม้ซ้ำนี่เขาไหม้ หอมหอม ซื้อไปย่างตลาดไอ้ 2-3 ตลาดมานี่ แต่ก็ได้กินซอยจุซื้อขนมจีนก็มีซื้อ ไอ้ นี่ยังก็คือนะก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรฮะ
บะหมี่โอ้
บะหมี่
บะหมี่ก็มา
บะหมี่ก็มี สุดท้ายไม่ได้กินเนี่ยคือเขา หมูเขาจะซื้อหมูเขาจะกิน ขึ้นได้ว่าเจ้าของ
มีแต่ สายสิญ
หนึ่งข้าวเหนียวไว้ก็เลย เสียงจูดจวบๆอยู่ในเสียงกินขนมเส้นนี่พี่น้องข้างๆนี่ พูดนะ
ไปให้ดอก
เสียงสูบขนมเส้นเสียงเดืองนี่กับเสียงดำๆพุ่น ไปขนมจีนยายเป่ากระดองหมอมาพี่น้อง
หนูผัดเอง
ต้องไปเห็นเราดอกเห็นแต่ลูกหลานน้องมาขายแทน เราอาจจะขายกะกลางคืนด้วย เพราะขนมจีนเพิ่นขาย
ไม่เอา
สอดแจง เบิดขึ้นสอดแจงเลย เป็นโลโก้ สัญลักษณ์ของตลาดแม่กิมเฮงมาแล้ว ต้องมาตลาดแม่กิมเฮงมาเดินตลาดแม่กิมเฮง กินขนมจีนแล้วซอยจุ ลองดูเนื้อแดงๆ
เขาจะกินเลยเหรอ
<laughs> เจียวจังหน่อยก่อน นี่ไปโหดลายมันด้วย
พะโล้ก็มีนะเอาข้าวไหม หมูหวาน ไปช่วยไป
ซอยก็บอกมาละไปเห็นยางสากมาเช้าเห็นบักมะละขี้นกน้อยอยู่ ว่าเดี๋ยวมาก็ อยู่นี่หลายอยู่นะวะ พี่น้องจัดมึง กับแก้ว
นี่ยังแหลมก็บ่ให้
ยังไม่ฝืนเปล่า ขายหมดหรือเปล่า
ตั้งโควิดมากก็รู้ประกันขายตั้งกัน
อีกแล้ว
กินแล้วเฮ็ดจังซี่ติลูก กินเบิดกินไหม
มันละ
คนเจอมันอย่างคัก ดูทางไม่ลงไอ้เกมเนี่ย
ลืม เอ้ามีแล้วเหรอ
แม่เจเหรอ
ไม่ได้ถุง ผักชีลาวก็มีตัวก็บอกมากิน
ใส่
นี่ตู้
โอ้ยทำมาเมนู
ผักชีลาวไม่พอนะ
กินที่ร้านก่อนกัน ว่าจะถามอยู่
อยู่ไหนแม่
นี่ถุงข้างล่างลูก ชั้นสองอ่ะ
อ๋อชั้นสอง
เออนั่นแหละนั่นแหละผักชีลาวมันจะบอก
แม่ไม่บอกชั้นสองแม่บอกชั้นสุดท้าย
โอ้ยเนาะ
อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
อืม
ของกลม
หลังยัง
กินหูด่าลูกกูนี่
ไผ่ตูไม่ใช่เป่า ต้นมะงามมึงวะ
กินมะขาม
กินกาแฟจูเป็นไง วางเลยวะ มันไผจะมา งงค่อยๆเนาะตลาดก็เซล
ใช่
ป้า
เฮ้ยมา
คุยกันบ่ฮู้เรื่อง
แล้วโทรไปหาเราไหม
ว่าแต่สวย คันจะออกมื้อนี้ว่าอยู่มาว่า ออกมื้ออื่นสิมาคือวางนี่ล่ะ
เราก็เลยลองหมอเนี่ยเขามา นี่เราก็บอก คำสั่งคุณละ3 โมง 4 โมงเช้า
อืม
แต่ว่าเขาก็ลงตรวจแต่เช้าอยู่แม่นติ ลงตรวจ2 โมงติ ลงตรวจ2 โมง เพราะว่า3 โมงก็ต้องมาตรวจคนไข้ติ
อืม
อันนี้หนูหาย
ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะมื้อนี้บ่ให้กระโดดนะ
เดี๋ยวพี่น้องอยู่บ่เห็นเนี่ย น้อยๆก็มาชูอยู่ว่า พี่ตอนนี้อยู่พี่ รู้ว่าเริ่มหยอดกันไม่กินเนาะ หูแมวอ่ะ ตอนก่อน
อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้กันนะ มันเจ้า
เนี่ยขาหลังมันแซ่บๆมา หวานจ่อยๆเลย
อืม
ฮะ ก็คักรถ
อืม
ไม่สั่งละ
อ่ะบ่อีก บ่อีก
อะไรแม่
บ่อีก
หาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง
นี่ อร่อยมาก เป็นบวกแต่แบบ
ตกปากคือ
หมายถึงโทรศัพท์หนูอยู่ไหน
เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำกันบ่าย สบาย
ไปเซ็นทรัลตอนไหน
ตอนบ่าย
เสียวแขนเลยทีเดียว
ของหนูโทรศัพท์มันก็อยู่ใน กำเปื้อนแม่ตรงนั้นนะไอ้หมู มันยังไม่เอาออกเลย
อ่ะมองหาไม่เห็น
เอาน้ำเย็นใส่ก็ได้ ฉันไว้หนึ่งแก้ว ต้องจงเด้งกันหน่อยตัว
หอดโฟ
มุมเขาอยู่บนกล้องเลยเนี่ย แม่นบ่เนี่ย
กินที่แต่ละเลยเนี่ย
สบจังหวะจังหวะเนาะ พริกมาละเพิ่มความหอมเลย พริกมาลาพี่น้องสูตรภาคเหนือ ใส่ลาบก็แซ่บคนแก้วก็แซ่บ ใส่แกงก็ได้เนี่ย มันจะหอม หอมมาละ
ไม่เบื่ออยู่บอกแค่หนู
ไม่รู้เป็นของดี หอมหึงเนาะ หอม เดี๋ยวไปบรรยากาศไปนั่ง <coughs> ร้านลาบร้านหรูเนี่ยแถวเชียงใหม่เพิ่น คือพริกนี้ลงไป ตัวเขาร้านลาบแถวเชียงใหม่แถวเหนือนี่ต้องจะกินอะไรแล้วก่อน พริกมาล่าพริกลาบมันนะ
เอาเขาปิดมาเล่นดิ